สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับคุณครูดาในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้ในชั่วโมงคณิตศาสตร์เราจะเรียนเรื่องการหาผลลบของจำนวนสามจำนวนนั่นเองค่ะ การหาผลลบของจำนวนสามจำนวนมีหลักการและวิธีการหายังไง เราไปดูกันเลยค่ะ จากสถานการณ์นี้แม่มีเงินแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ให้พ่อไปห้าร้อยห้าสิบห้าบาท ห้าสิบบาท ให้พี่ไปอีกสามร้อยบาท แม่จะเหลือเงินกี่บาท จากสถานการณ์นี้นะคะ ก็คือแม่เนี่ยมีเงินอยู่ห้า แปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ให้ ให้ไปมีแล้วแบ่งให้ จำนวนเงินของแม่จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ อ่า แน่นอนว่าจำนวนเงินของแม่ก็ต้องลดลงใช่ไหมลูก แต่จะลดลงเท่าไหร่ เราจะค่อยไปหาคำ คำตอบกันนะคะ การลดลงเราจะใช้วิธีอะไรมาทำให้จำนวนมันลดลงได้คะ นั่นก็คือวิธี วิธีลบนั่นเองค่ะ เราก็เอาจำนวนแปดร้อย อ่ะ เดี๋ยวคุณครู แปดร้อย เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบห้า ลบจำนวนเงินที่แม่มีอยู่ แม่มีเงินอยู่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ลบออกด้วยจำนวนเงินที่แม่ต้องให้พ่อไปนั่นก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ บาท และให้พี่ไปอีก สามร้อย บาท แสดงว่าเงินที่แม่เหลืออยู่ แม่ก็ต้องจ่ายให้พี่ไปอีก จำนวนเงินของแม่ก็ต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ลดลงใช่ไหมลูก ถ้าลดลงก็นำมาทำอะไรอีก นำมาลบออกอีก นำมา มาลบจากจำนวนเงินที่แม่เหลืออีก ลบออกไป สามร้อย เท่ากับ สี่เหลี่ยม นี่คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ จำนวนอะไรไปทำอะไรกับจำนวน จำนวนที่ จำนวนที่หนึ่ง ไปทำอะไรกับจำนวนที่สอง จำผลของสองจำนวนเนี้ย เอามาบวกแล้วมาลบกันเนี่ย แล้วจึงไปหา อ่า จึงไปทำ ไปหาผลกับจำนวนที่สามอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะทำในวันนี้ นั่นก็คือการหาจำนวนเงินที่แม่เหลืออยู่นั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย จำนวนเงินที่แม่เหลืออยู่ โดยเอาจำนวนเงินตั้ง จำนวนเงินที่แม่มีอยู่ตั้ง นั่นก็คือ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ตั้ง ลบออกด้วยจำนวนเงินที่ให้พ่อไป นั่นก็คือ ห้าร้อย ห้าสิบ บาทนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ บาท นำสองจำนวนนี้มาลบกันก่อนนะลูกนะ การหาผลลบของจำนวนสามจำนวนนะคะ เราจะต้องหาผลลบของสองจำนวนแรกก่อนนั่นก็คือจำนวนที่หนึ่ง กับจำนวนที่สอง เราจะต้องหาผลลบของจำนวนที่หนึ่ง กับที่สองก่อน อ่ะ เรามาหากันเลยค่ะ ห้าลบศูนย์เหลือเท่าไหร่คะ มีอยู่ห้าเอาออกไปศูนย์ก็จะเหลือ ห้า ต่อไปมีอยู่เจ็ดเอาออกไปห้าเอาขึ้นมาเจ็ดค่ะ เจ็ด เอาออกไปห้าเลยเหลือเท่าไหร่ลูก เหลือสองใช่ไหมคะ เหลือสองเราก็เขียนสอง มีอยู่แปด อ่ะ มีอยู่แปดเอาขึ้นมาสามมีอยู่แปดเอาออกไปห้าเหลือ สาม ทีนี้เราเหลือจำนวนเงินที่หลังจากที่แม่จ่ายให้พ่อไปแล้วแบะให้พ่อไปแล้ว แล้วแม่ยังต้องให้พี่อีก เราได้ผลลบหรือเราได้จำนวนเงินที่เหลือของแม่แล้ว เราก็เอามาลบออกด้วยจำนวนเงินที่ เราจะต้องจ่ายให้พี่ไป แม่จะต้องให้พี่ไปนั่นก็คือสามร้อยนะคะ ทีนี้ ได้จำนวน ได้ตัวตั้งแล้ว แล้วก็มาลบสามร้อยออกมาลบกันเลยค่ะห้าลบศูนย์ เหลือ ห้ามีอยู่ห้าไม่ได้เอาออกไปไหนเลยมีอยู่ห้า ลบออกไปศูนย์บาทก็จะเหลือห้าบาทเหมือนเดิมมีอยู่สอง ลบออกศูนย์มีสองลบศูนย์ ก็เท่ากับสองเหมือนเดิม มีอยู่สาม เอาออกไปสามก็จะเหลือ ศูนย์นั่นเองค่ะดังนั้นแม่ให้เงินพ่อแล้วก็ให้เงินพี่แล้วแม่ยังจะต้องแม่และแม่เหลือเงินเท่าไหร่คะ กี่บาทลูก เหลือเงินยี่สิบห้าบาท นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมลูกวิธีการลบจำนวนสามจำนวนหลักการง่ายๆนั่นก็คือหาสองจำหาผลลบจากสองจำนวนแรกก่อน อ่ามาดูข้อต่อไปเลย ข้อต่อไป จำนวนหกร้อยแปดสิบสามลบแปดสิบสามลบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าตัวแรกแน่นอนอยู่แล้วตัวแรกมันก็ต้องเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะนำตัวแรกมาเป็นตัวตั้งเลยหกร้อยแปดสิบสาม ตัวที่มากที่สุดตั้งลบออกด้วยจำนวนที่สองนั่นก็คือ แปดสิบ สาม เรามาหาผลลบของสองจำนวนแรกก่อนนะลูกนะ อ่าทีนี้สาม เอาออกไปสาม ก็เหลือศูนย์ มีอยู่แปด เอาออกไปแปดเลยแปดเอาออกแปดก็จะเหลือ ศูนย์ มีอยู่หก ไม่ได้หกไม่มีตัวลบก็ชักมันลงมาเลยค่ะ ก็เป็นหก หกร้อยแปดสิบสามลบแปดสิบสามเท่ากับ หกร้อยนั่นเองค่ะ ทีนี้เราได้ผลลบของจำนวนสองจำนวนแล้ว เราก็เอาจำนวนที่สาม มาลบออกจากผลลบของจำนวนที่หนึ่งและจำนวนที่สอง นั่นก็คือหกร้อยลบสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคะอ่าทีนี้เรามาดูเลยค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หกร้อยลบสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ศูนย์ลบเก้าได้ไหมคะ มีอยู่ศูนย์ลบเก้าได้ไหม การลบจำนวนที่มีตัวตั้งน้อยกว่าตัวที่เอาไปลบออก เด็กๆจำไว้นะลูกว่าตัวข้างล่างหรือตัวตัวตั้งตัวลบเนี่ย ไม่สามารถเอาขึ้นไปลบตัวตั้งได้ ตัวลบไม่สามารถเอาขึ้นไปลบตัวตั้งได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการกระจายหลักนั่นเองนะคะ การกระจายหลักหรือเด็กๆจะคุ้นชินกับการคำว่าการยืมนะลูกนะ อ่า ทีนี้ หลักหลักหลักหน่วยจะต้องไปขอหลักสิบมาก่อน แต่หลักสิบเป็นยังไงลูก หลักสิบก็มีศูนย์ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันก็มีแค่ศูนย์ ดังนั้นหลักสิบก็ต้องไป ขอมาจากหลักร้อย หลักร้อยให้หลักสิบไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหรือสิบสิบนั่นเองนะคะสิบสิบเป็นหนึ่งร้อยนะลูกนะ ส่วนหลักร้อยก็จะเหลือ ห้า ห้าร้อย ทีนี้ หลักสิบ มีและ มีให้หลักหน่วยและ ทีนี้สามารถกระจายหลักจากหลักสิบไปหนึ่งสิบ อ่า หลักสิบก็จะเหลือเก้า หลักหน่วย เขากระจายเมื่อหลักสิบกระจายมาให้หนึ่งสิบ ก็จะมีสิบนะคะ เอามาจากหลักสิบหนึ่งสิบก็จะมีสิบ ทีนี้สิบ เอาออกไปเก้า มีอยู่สิบ เอาออกไปเก้า เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือหนึ่ง สิบลบเก้าเหลือ หนึ่งนะคะ ต่อไป เก้าลบเก้า มีตังเก้าบาท นำไปซื้อขนมเก้าบาทเลย เด็กๆจะเหลือเงินกี่บาทคะ ก็ต้องเหลือศูนย์ใช่ไหมลูก เหลือศูนย์จำไว้เลยนะลูก จำนวนเด็กๆไม่ต้องนับเลย ถ้าจำนวนอะไรเลขโดดตัวไหน ไปมันลบกับตัวของมันเอง มันก็จะเหลือศูนย์นั่นเองนะคะ ทีนี้มาที่หลักร้อยเลย อันนี้เหลือหนึ่ง สิบลบเก้าเหลือหนึ่ง เก้าลบเก้าเหลือศูนย์ ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง ได้ยังคะ ได้ผลลบของ หกร้อยลบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าหรือยัง หกร้อยลบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหลือหนึ่งร้อยเอ็ดนะคะ เหลือหนึ่งร้อยเอ็ด เด็กๆคะจำไว้นะลูก ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวเลขหลักหน่วยมันลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง มันจะออกเป็นเสียงเอ็ดนะคะ จำไว้นะลูก มันจะออกเป็นเสียงเอ็ด เช่น สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยเอ็ด นะคะ หนึ่งร้อยเอ็ด จำนวนนี้ก็คือ หนึ่งร้อยเอ็ด นะคะ จำไว้เลยนะลูก เลขหนึ่ง ถ้ามันอยู่ต่อท้ายจำนวนอะไร มันจะออกเป็นเสียงเอ็ดนะคะ ไม่ใช่หนึ่งนะลูกนะ อ่า ต่อไป ข้อที่สาม เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เจ็ดร้อยลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เอาเจ็ดร้อยตั้ง ลบด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เห็นไหมคะ สังเกตว่าหลักหน่วยตัวเอาไปลบจะน้อยกว่าตัวตั้งอีกแล้ว ดังนั้นจึงต้องมีการกระจายหลักเหมือนเดิมค่ะ เหมือนข้อเมื่อกี้เลย การกระจายหลักหรือการเวลาเด็กๆเรียกว่าการยืมนั่นเองนะคะ แต่คุณครูขอใช้คำว่ากระจายหลักนะลูกนะ เพราะว่ามันจะกระจายค่ามาจากหลักข้างหน้านั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้เจ็ด ไม่มีให้ ไม่มีให้ เจ็ดเหลือหก หลักสิบก็เหลือเก้า เพราะว่าต้องให้หลักหน่วยไปหนึ่งสิบ ใช่ไหมคะ ทีนี้ สิบลบหกลบได้ยัง ลบได้แล้ว สิบลบหกมีอยู่สิบ เอาออกไปหก เหลือเท่าไหร่คะ มีอยู่สิบ เอาออกไปหก เหลือกี่นิ้วลูก เหลือสี่นิ้วนะคะ เหลือสี่ มีอยู่เก้า มีอยู่เก้า เอาออกไปเจ็ด อ่ะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสอง มีอยู่เก้า เอาออกไปเจ็ด เหลือสอง มีอยู่หก หก เอาออกไปหนึ่ง เหลือห้า ทีนี้เราได้ผลลบของเจ็ดร้อยลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแล้ว เราก็นำผลลบนี้มาลบออกด้วยจำนวนที่สาม นั่นก็คือ สองร้อยเก้าสิบห้า ใช่ไหมคะ อ่า เรามาเริ่มลบกันเลย เริ่มจากหลักหน่วยค่ะ อ่ะ มาดูตัวนี้มีค่าน้อยกว่าตัวข้างบนอีกแล้ว นั่นก็คือต้องทำยังไงคะ ต้องกระจายมาจากหลักสิบ หลักสิบมีอยู่สอง ให้หลักหน่วยไปหนึ่งสิบ ก็จะเหลือหนึ่งสิบ หลักหน่วยมีอยู่สี่หน่วย เขาให้มาสิบ มาเขาให้มาอีกสิบหน่วย สิบหน่วยรวมสี่หน่วยก็เป็นสิบสี่นั่นเองนะคะ สิบสี่ลบออกไปห้า สิบสี่ ลบออกไปห้า ถ้าเกิดว่าจำนวนมันเกินสิบนิ้วเราจะมีแค่สิบนิ้ว เราไม่สามารถนับจำนวนที่มันเกินสิบไปได้ ให้เราเอาตัวที่ลบไว้ในใจนะคะ ตัวลบไว้ในใจ แล้วนับไปให้ถึงจำนวนนี้เลย นับไปให้ถึงสิบสี่เลย เอาห้าไว้ในใจห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เท่าไหร่คะ ได้กี่นิ้วนี่ ได้เก้านั่นเองนะลูกนะ เอาห้าไว้ในใจนับไปสิบสี่ ได้เก้า อ่า ต่อไป หนึ่ง ลบเก้า ได้ไหมคะ มีอยู่สิบ ลบไปเก้าสิบ ลบไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องไปเอามาจากตัวข้างหน้าเหมือนกัน อันนี้ก็จะเหลือสี่ อันนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ด มีอยู่สิบเอ็ด เอาออกไปเก้า เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด เท่าไหร่ลูก สอง นะคะ มีอยู่สี่ เอาออกไปสอง อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ มีอยู่สี่ เอาออกไปสอง ก็จะเหลือสอง ดังนั้น เจ็ดร้อย ลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ลบสองร้อยเก้าสิบห้า เหลือสองร้อย ยี่สิบ เก้า นั่นเองค่ะ อ่า ต่อมา ข้อสุดท้ายนะลูกนะ ข้อสุดท้าย การลบจำนวนเนี่ย ที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน ในข้อนี้มันมี หนึ่งพัน พอดี หนึ่งพัน พอดีเลย แต่ตารางหลักสิบ เรามีแค่ ตารางหลักเรามีถึงแค่หลักร้อย ไม่เป็นไรค่ะ เด็กๆก็วางไปเลย อ่ะ กี่สิบ กี่ร้อย ตารางหลักร้อยเด็กๆจำได้ไหมลูก กี่ตาราง มันถึงเป็นหนึ่งร้อย มันถึงเป็นหนึ่งพัน เริ่มจากหลักหน่วยเลยค่ะ เอาวางก่อน หนึ่ง สอง ทีนี้คุณถามก่อนว่า ร้อยตารางหลักร้อย หนึ่งตารางมันจะเท่ากับหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ สองตารางก็เท่ากับสองร้อย ถ้าหนึ่งพันล่ะ มันก็จะเป็นสิบตารางนั่นเองนะคะ ก็จะใส่เป็นสิบ สิบร้อยเท่ากับหนึ่งพันนะลูกนะ สิบร้อยเท่ากับหนึ่งพันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูใส่เลขสิบไปเลยนะลูกนะ ให้เข้าใจว่า อ่า สิบร้อยเนี่ยเท่ากับหนึ่งพันนะคะ อ่า ลบด้วย สามร้อย อ่ะ ทีนี้ ในเมื่อตัวหลักร้อยเนี่ยมันมีสองตัว เราก็เขียนตัวเลขให้มันตรงหลักนะลูกนะ เอาใหม่ สาม สามร้อยเจ็ดสิบหก สามร้อยเจ็ดสิบหก ศูนย์ลบหก ไม่ได้อีกแล้ว ต้องมีการกระจายหลักหรือยืมมานั่นเอง อันนี้ก็จะเหลือเก้า ตัวนี้ก็จะเป็นเก้า เพราะว่าต้องแบ่งให้หลักหน่วยด้วยหนึ่ง หรือสิบหน่วยนั่นเองนะคะ สิบหน่วยลบไปหกหน่วยก็จะเหลือ มีอยู่สิบลบออกไปหกก็จะเหลือ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือสี่ ต่อไป เก้า ลบไปเจ็ด เจ็ดแล้ว แปด เก้า เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือสอง มี เก้าลบสาม สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหก อ่า ต่อไป อ่า แบตเตอรี่จะหมด ต่อไป อ่า เอา จำนวนที่ สาม มาตั้งเลย สองร้อยสิบห้า ลบ สองร้อยสิบห้า ลบ ไอ้ หกร้อยยี่สิบสี่ ลบ สองร้อยสิบห้า สี่ลบห้าไม่ได้ก็ไปเอามาจากหลักสิบเหมือนเดิม ก็จะเป็น สิบสี่ สิบสี่ ลบห้า ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นั่นก็คือ เก้า นะคะ ทีนี้ลบไม่ได้ก็ไปเอามาเหมือนเดิม เป็น สิบเอ็ด หก ก็จะเหลือ ห้า สิบเอ็ด ลบออกไป อันนี้ไม่ต้องมีการยืม อ๋อ คุณครูขอโทษค่ะ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ทีนี้ หนึ่ง ลบหนึ่ง เหลือ หนึ่ง มีอยู่หนึ่ง ลบไปหนึ่ง ก็จะเหลือ ศูนย์ หก ลบสอง ก็จะเหลือ สี่ ดังนั้นข้อนี้ตอบ สี่ร้อย เก้า นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมลูก ทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำอะไร คุณครูจะให้เด็กๆ อ่า ทำแบบฝึกหัด ท้ายบทเรียนอันนี้นะคะ โดยให้เด็กๆใช้สมุดเล่มที่สองของเรานั่นก็คือสมุดคณิตขอไข่นั่นเองนะคะ ปกติแล้วเราจะมีสมุดคณิตศาสตร์สองเล่มใช่ไหมลูก เล่มหนึ่งคุณครูจะให้ใช้ที่โรงเรียน และอีกเล่มหนึ่งคุณครูจะให้เอาไปทำเป็นการบ้าน แต่คุณ อ่า ช่วงที่เราปิดโควิดกันเนี่ย คุณครูให้เด็กๆกลับบ้านทั้งสองเล่มเลย ดังนั้นวันนี้เด็กๆนำเล่มที่สองหรือสมุดคณิตขอไข่ขึ้นมาทำนะคะ ทำยังไง ทำแบบนี้เลยลูก ทำ อ่า เขียนตาราง เขียนจำนวน เขียนตารางหลักเหมือนของคุณครูเลย แล้วเด็กๆก็แสดงวิธีการทำลงไปนะคะ หรือใครที่หาสมุดขอไข่ไม่เจอเด็กๆทำใส่สมุดเล่มใหม่เลยนะลูกนะ ดังนั้น ทุกวิชาเลยนะคะ ช่วงนี้จะมีการเอางานมาส่ง ดังนั้นเด็กๆมีสำรองสมุดคนละหนึ่งเล่มนะคะ แต่ละวิชาจะมีสมุดทั้งหมดสองเล่ม เพื่อสะดวกในการเรียนและเวลามาส่งงานจะได้สลับกันมาส่งนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงคณิตศาสตร์คุณครูดาก็ ขอไอพอแค่นี้นะคะ เด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะลูก วันหยุดยาวไปวันหยุดเสาร์อาทิตย์ อย่าลืมตามงานให้ทันเพื่อนๆนะลูกนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ